นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มโจรขโมยรถจักรยานยนต์เอาไว้ได้นะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้ภายในซอยขนาดน้ำตอน2 ซอย 1/1 หมู่ 2 ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและถูกเจ้าของรถและชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ด้วยความโกรธและได้รับบาดเจ็บเราไปดูภาพตอนที่ชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้แต่ ภาพบางช่วงบางตอนอาจต้องตัดออกนะครับเพราะยังเป็นเยาวชน
ก็รถผมเอาไปจอดไปที่หัวโค้งประตูหน้ามาเนี่ยผมลงไปเอาไว้ขึ้นรถมาเลยประมาณ
ครับ ครับ
ตี 2พอดีก็บังกะมาเล่ไม้รถไปเลยกะ
รถไม่อยู่ซะแล้ว
รถบัส
ครับแล้ว
ไปแจ้งความว่าประมาณตี
ไปแจ้งความไปแล้ววันนี้
หนึ่งอ่ะ
ก็ไล่ล็อกวันนี้เลยนะ
กะ
มาเจอ
มันไม่รู้กับมันปากกลางมาในบ้านกันเลยไม่รู้ว่าบ้านคือมันไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ในนี้
อ๋อ
ไม่รู้ว่าของบังไงนะแก่กันนะ
กันนั้นเลย อะไรมันปากกลางว่าถึงเนี่ยปวดเด็กกันนะมันคือผมไปแจ้งความว่ารถมันปีกมันหักกลางด้านไร
ครับ
เนี่ยที่แดง
บังลุ่มนะ
ที่แดงหักกลางได้ว่าดีนะที่แดงอยู่
วันนี้บ้าไปทำสีเหลืองกันแหละ
ไปทำที่เรื่องที่แล้ว
ได้
แล้วอันนี้คือบ้านแล้วบ้านน้องบ่าวนี่อยู่ไหน แล้วมาทำไมในนี้
ไหนปีเต้า
อ๋อ
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับอ๋อมาหาพี่สาวแต่ไม่รู้ว่าบ้านบางอยู่ในนี้
แล้วไปเจอรถยังไงเจอรถที่ไหน
คือที่เห็นที่เจอรถคันนี้
รถคันนี้เหรอ
ครับ
รถคันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้เลย
แล้วบังจำได้ไงว่าเป็นรถบัง
ก็ผมเนี่ยมาเห็นไอ้ตัวนี้ตัวบางก้นที่แดงกลางนามันหักอยู่
ครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ได้จับกุมเยาวชนอายุ 17 ปีโจรขโมยรถจักรยานยนต์หลังจากที่ถูกเจ้าของรถจักรยานยนต์พร้อมญาติๆได้ช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้ ในสภาพที่ได้รับบาดเจ็บเพราะถูกเจ้าของรถและญาติรวมทั้งชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ด้วยความโกรธแค้นและระงับอารมณ์ไม่อยู่ต้องให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยปฐมพยาบาลโดยผู้ต้องหารายนี้ครับได้ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงทะเบียนคควายลลิงลลิง228สงขลาไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาครับขณะเจ้าของไปหาหอยและจอดรถทิ้งไว้ริมคลองร1ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลควนลังครับจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ครับ ผู้ต้องหาได้ขับรถจักรยานยนต์คันนี้มาหาพี่สาวในซอยเกิดเหตุปรากฏว่าญาติของเจ้าของรถจำได้ว่าเป็นรถที่ขโมยไปครับจึงได้ช่วยกันจับกุมตัวเอาไว้และจัดประชาทัณฑ์ไป1ชุดครับเพราะโกรธ ก่อนที่จะแจ้งตำรวจให้มารับตัวไปดำเนินคดีเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์ รถจักรยานยนต์หรือรับของโจรและนี่ก็คือภาพ ที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาลงพื้นที่เกาะติดเอามาให้ได้ดูกันครับ